กองบัญชาการกองทัพไทยตั้งจุดบริการช่วยเหลือประชาชนในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่รัฐบาลตระหนักถึงการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ประชาชนจะมีการใช้รถใช้ถนนในการเดินทางเป็นจำนวนมาก จึงได้มีสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการบูรณาการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนภายใต้แนวคิดชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุโดยได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการเข้มข้นวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดสั่งการให้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดตั้งจุดบริการประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบกระจายทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อบริการช่วยเหลือประชาชนและสนับสนุนการทำงานของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนในพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละจังหวัดในส่วนสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ได้ประชุมและมอบแนวทางการปฏิบัติให้กับหน่วยขึ้นตรงทุกหน่วยในการจัดตั้งจุดเพื่อบริการประชาชนห้วงเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่รับผิดชอบดังนี้สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณทางหลวงหมายเลขสี่ฝั่งขาล่องบริเวณตรงข้ามที่ตั้งหน่วยหมู่ที่แปดตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่หนึ่งณจุดตรวจวงเวียนโรงเรียนมัธยมสุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สองณที่ว่าการอำเภอยะหาและจุดบริการประชาชนด่านตรวจบางโงยสิแนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สามณศูนย์จราจรสถานีตำรวจภูธรศรีนครินทร์ถนนพัทลุงตรังหมู่ที่สามตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สี่ณจุดบริการประชาชนชุดคุ้มครองตำบลพิเทนตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่ห้าณจุดบริการประชาชนตำบลย่านซื่ออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่หกณจุดบริการประชาชนเทศบาลตำบลขุนทะเลทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่สิบสี่ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีและสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้า หนึ่งสอง ร่วมสนับสนุนการปฏิบัติงานและประชาสัมพันธ์รณรงค์เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนโดยทุกหน่วยร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ในการบริการและช่วยเหลือประชาชนที่สัญจรไปมาในการเดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างมีความสุขและปลอดภัยอีกทั้งมอบกิ่งพันธุ์ปันสุขให้กับประชาชนเพื่อเป็นของขวัญวันสงกรานต์อีกด้วยด้วยความห่วงใยจากกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการ